ข่าวคุณผู้ฟังไปรษณีย์เนี่ยระวังให้ดีข่าวนี้คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะเจอแล้วอ่ะฟังกันให้ดีข่าวนี้ระวังข่าวปลอมค่ะคือเป็นลักษณะที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเขามาแจ้งเตือนผู้ใช้บริการให้ระวังมิจฉาชีพพวกที่หลอกลวงนี่แหละทำยังไงสร้างข่าวปลอมแล้วสร้างมาลงแพลตฟอร์มที่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของไปรษณีย์ด้วยเดี๋ยวนี้โอ้โหสื่อออนไลน์มันเยอะมากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมใครๆเห็นก็อุ้ยอยากว่ามันเป็นข่าวดีแชร์กันหน่อยแชร์กันหน่อยโน่นนี่นั่น
อืม ค่ะ อืม อืม
ฟังให้ดีค่ะเพราะว่าไปรษณีย์ไทย ที่ข่าวปลอมที่ออกมาก็คือเป็นลักษณะเปิดตัวแอปพลิเคชันแล้วให้นำคะแนนไปแลกซื้อสินค้าในราคาต่ำกว่าปกติ
อืม
ลูกค้าก็เริ่มโหลดแอปพลิเคชันกันมาตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้ว1สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะมีพนักงานแผนกพิเศษเนี่ยโทรหาให้ลูกค้าให้ใช้สิทธิ์ของตัวเองก่อนหมดอายุ
ค่ะ
แล้วก็สอนวิธีการติดตั้งพร้อมวิธีแลกซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน EMS Central ตลอด 24 ชั่วโมง อันนี้เป็นข้อความที่ไปรษณีย์ออกมาชี้แจงนะว่าเรื่องนี้ไม่จริงค่ะเป็นข่าวปลอม
ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยยืนยันค่ะผู้ฟังผู้ชมว่าข่าวประชาสัมพันธ์นี้เป็นข่าวปลอมไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดแล้วก็แจ้งเตือนผู้ใช้บริการอย่าไปหลงเชื่อข้อความนี้ เนื่องจากว่าจะถูกหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้บริการนะคะแล้วก็นำข้อมูลไปทำอะไรก็ไม่รู้
อืม ค่ะ
นะคะที่อาจจะทำให้เราเสียหายเพราะฉะนั้นถ้ามีข่าวแบบนี้ออกมาจากไปรษณีย์หรือข่าวจากสำนักข่าวอื่นจากที่อื่นหน่วยงานอื่นตรวจสอบให้ดีนะคะไม่มีอะไรได้ง่ายๆไม่มีอะไรไม่มีของฟรีในโลกคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับระบบสมาชิกไปรษณีย์เขาก็จะมีภายใต้ชื่อ
ใช่ค่ะ
Post Family แค่ระบบเดียวเท่านั้น
อืม
ย้ำกันใครสงสัยยังไงเอ้ยมันใช่ไหมยังไงโทรไปเลยค่ะ1545 1545 จะอีเมลไปก็ได้
ค่ะ
postelcare@thailandpost.com นะคะข่าวจริงประเทศไทย Facebook ข่าวจริงประเทศไทยตรวจสอบข่าวได้เพราะฉะนั้น ใครที่เจออะไรแบบนี้บางทีเดี๋ยวนี้เราก็ได้นะวันก่อนเพิ่งจะได้รับเหมือนกัน
ว่า
เป็นหน่วยงานหนึ่งบอกว่าเขาจะครบรอบให้เข้าไปโน่นนี่นั่นแล้วเราจะได้ตังค์บ้างจะได้สิทธิพิเศษบ้างไปมีส่วนลดบ้างมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเอ๊ะไว้ก่อนค่ะผู้ฟังผู้ชม
อืม อืม ค่ะ อืม เอ๊ะไว้แล้วอยากรู้ไหมเข้าไปดูเปล่า <laughs> ค่ะ
อยากสิ อยากก็ถามเพื่อนก่อนก็ได้เธอได้ไหมฉันได้ไหมหรือว่าไปต้นสังกัดก็ได้อย่างที่บอกแหละไปไปรษณีย์ไทยก็ได้ค่ะก็คือไปเว็บไซต์เขามีข้อมูลอยู่แล้วนะจ๊ะ
เอออย่าไปกดนะ ค่ะ ค่ะ อืม อย่าหลงกดเข้าไปนะ ถ้ากดคลิกเข้าไปเนี่ย
นะคะ
บางทีจะถูกหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านนะคะ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะความลับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยต้องสำคัญค่ะ
อ๋อ